สวัสดีครับวิหาร ชาแนล เด้อครับเด้อมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการ ผูกเหล็ก ที่เฮ็ดคานหน้าบ้านเฮ็ดคานประตูหน้าบ้านให้กับเจ้าเพิ่น มากับน้าสองคนมื้อนี้ ผูกเหล็กตอนนี้ผูกเหล็กอยู่ครับ น้าเพิ่นผูกเหล็กอยู่ นี่แหละครับ คานยาวสิบเมตร สามสิบเมตรสามคานคานละสิบเมตร นี่แหละครับ ผูกเฮ็ด คานประตูหน้าบ้านคานหัวหน้าบ้านให้เพิ่น เพิ่นจ้าง ชีวิตกรรมกรก็เป็นแบบนี้แหละครับ เพิ่นจ้างมากะเฮ็ด
ตากแดดตากลม
ตากแดดตากลม
เปิดลมต่อเต้า
ยุคนี้เป็นยุคโควิดระบาดพี่น้องต้องรักษาตัวเองนะครับเด้อ อย่า ชะล่าใจอหย่างก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ขอให้พี่น้อง ผู้ใช้แรงงาน ทุกประเภท ระมัดระวังตัวเองให้ดีๆ สิเฮ็ดเฮ็ดหยังก็ ใส่ผ้าปิดปากหรือใส่แมสให้เรียบร้อย นี่แหละครับพวกผมเฮ็ดงานกลางแจ้งครับ ผู้ใดจ้างไปเบิด แล้วแต่เพิ่นสิให้ บ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าราคาจั่งใด ถ้าเพิ่นเว้าเพิ่นให้ราคาเท่านี้เฮาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เฮาก็บอกเพิ่นไปครับ นี่แหละครับการผูกคาน ชีวิตกรรมกร เฮา สิเลือกหยังบ่ได้ความรู้น้อย ต้อง เฮ็ดทุกอย่างครับ นี่แหละครับ แล้วครับผมขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ สิผูกเหล็กให้มันแล้วต่อท้ายสิท้ายพี่น้องเบิ่งตอนมันจบแล้วมันก็ใช้เวลาโดน
นี่ผู้สนับสนุนนอนอยู่อะ
ครับ นี่ครับผู้สนับสนุน
กองเชียร์
กองเชียร์ครับหมาบ้านเขาเจ้าเพิ่นครับ นอนเฝ้าอย่างดีครับบ่เฮาบ่หยัง
ไม่เงียบครับพวกเราเลย
เห็นบ่ล่ะครับ แล้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับเด้อ ยุคนี้เป็น <coughs> ยุคระบาดของโควิดพี่น้องระมัดระวังตัวเองให้ดีๆ เฮ็ดหยังก็ไปใส่มาใส่กะ ระวังสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮ็ดสุขภาพร่างกายแข็งแรงไว้ <coughs> ใส่แมสใส่หน้ากากปิดปากให้เรียบร้อยนะครับเด้อ เอาละครับผมขอจบแล้วครับ ซอยเป็นแรงใจให้วิหาร ชาแนลนะครับเด้อซอยเชียร์ซอย ให้กำลังใจผมเป็น สักหน่อยนึงก็ดี ครับสวัสดีครับ